เรียนคณะกรรมการนิเทศติดตามการประเมินการเปิดเรียนด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านโนนบ่อได้ทำการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 169 คน บริหารงานโดยนางอัชราพรอินทรทัพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนบ่อ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน โรงเรียนได้จัดทำรายงานผลการนิเทศตามแบบประเมินดังนี้ ด้านการบริหารจัดการ ด้านงานวิชาการ แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ 1. ฝ่ายทรัพยากรบุคคล นางอัชรีบุญล่า 2. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายวรการอุทธา 3. ฝ่ายการเงินและพัสดุ นางพลพัฒน์วงศา 4. ฝ่ายวิชาการ นางมลิวรรณแสงชารี ซึ่งในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านโนนบ่อได้รับจัดสรรครูบรรจุใหม่วิชาเอกภาษาไทย ตามว16 การสอบกรณีพิเศษ ด้านครูผู้สอนมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสอนครบชั้นตรงตามสาขาวิชาเอก ด้านอาคารสถานที่ภายในอาคารเรียนห้องเรียน โรงเรียนบ้านโนนบ่อมีห้องเรียนปฐมวัย1ห้อง ห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 9 ห้อง ห้องคอมพิวเตอร์ 1 ห้อง น้ำนักเรียน 9 ห้อง โรงอาหาร 1 หลัง และอาคารอเนกประสงค์ 1 หลัง และได้รับจัดสรรงบประมาณในการสร้างอาคารมัธยม และซ่อมแซมปรับปรุงอาคารเรียนปัญญพัฒน์ โรงเรียนบ้านโนนบ่อมีนโยบายให้มีการพัฒนาปรับปรุงตกแต่งห้องเรียนทุกชั้นให้สวยงาม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ น่าอยู่ น่าเรียน ห้องเรียนเหมือนบ้าน เพื่อให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน จัดทำสื่อที่หลากหลาย โดยเฉพาะในปัจจุบันมีการนำแพลตฟอร์มต่างๆจาก ChatGPT AI มาพัฒนาห้องเรียนสู่ห้องเรียนคุณภาพ ซึ่งโรงเรียนมีการประกวดห้องเรียนต้นแบบ ด้านสภาพแวดล้อมภายนอก ได้พัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายนอกให้สะอาดร่มรื่นสวยงาม ได้มีการปรับปรุงโรงอาหารและสนามเด็กเล่นให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ด้านอาหารกลางวันและนม นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันและนมในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยในแต่ละวันครูเวรประจำวันจะดำเนินการจัดซื้อวัตถุดิบมาให้แม่ครัวประกอบอาหารให้กับนักเรียน และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการตรวจรับอาหารทุกวัน หลังจากนั้นครูที่รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน จะนำข้อมูลเข้าสู่ระบบไทยสคูลรันทุกวัน ด้านสุขาดีมีความสุข หลังจากที่ผู้บริหารได้มีการประชุมได้ดำเนินการตามนโยบายสุขาดีมีความสุข โดยนำหลักปฏิบัติ 5 สมาปฏิบัติได้แก่ สะอาด บริเวณห้องจะต้องสะอาดน่าใช้ สะดวก ประตูห้องน้ำชักโครกพร้อมใช้งาน สบาย มีไฟฟ้าทุกห้อง มีน้ำทุกห้อง มีอุปกรณ์ในการใช้งานทุกห้อง สุขลักษณะ นักเรียนมีความรับผิดชอบเวร และช่วยกันทำความสะอาดห้องน้ำทุกวัน สวยงาม โรงเรียนได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบและหน้าห้องน้ำให้สวยงาม
จุดเน้น สพฐ 13 ข้อ โรงเรียนบ้านโนนบ่อได้ปฏิบัติตามนโยบายของ สพฐ 13 ข้อดังนี้
1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย 3. ปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยนำ AI เข้ามาบริหารจัดการชั้นเรียน 4. ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิธีการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 6. จัดการศึกษาแบบเรียนรวม โดยครูประจำชั้นจะเป็นผู้รับผิดชอบในการสอนซ่อมเสริมนักเรียน 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศในการทำวิธีสาสมาธิ เพื่อพัฒนาสู่โรงเรียนหลักสูตรต้านทุจริต 8. ส่งเสริมความปลอดภัยด้านอาคารสถานที่ 9. เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โดยนำระบบ QInfo เข้ามาจัดการบริหารภายในสถานศึกษา
10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 11. ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดทำข้อมูลสารสนเทศข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบ ITA 12. ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โดยจัดหาเครื่องมือพร้อมอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้ จัดหาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 13. ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มและการประเมิน ITA